สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พบกับ ป้าแมนแล้วนะครับ ในช่อง Dad Man Made It นะครับ วันนี้ป้าแมนจะ พาเพื่อนๆนะครับ ไปทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีประโยชน์อะไรนะครับ 1. ช่วยเกี่ยวกับเรื่องการบำรุงดูแลรากนะครับของพืชนะครับ ไม่ให้มีพวกเชื้อราแบคทีเรียที่ไม่ดีนะครับ มาทำลายระบบรากนะครับ 2. เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับลำต้นให้กับอะไรนะครับ ให้เปลือกแข็งแรงนู่นนี่นั่นนะครับ ตรงนี้นะครับ 3. ก็สามารถไปกระตุ้นเรื่องการ อาจจะมีการออกดอกออกผลอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อพืชสามารถหาสารอาหารได้ดีนะครับ พืชก็สามารถทำให้ออกดอกออกผลได้ดีนะครับ ก็เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่า สิ่งที่เราจะทำเนี่ยเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง โอเค คราวนี้มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ สิ่งที่หลายคนสงสัยว่าทำไมฉันเนี่ยหรือผมเนี่ยทำไปแล้วนะครับ แล้วจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยไม่เกิดนะครับ มันมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับป้าแมนจะมาพิสูจน์ให้นะครับ อยู่ใน 3 อย่างหลักๆก็คือ ป้าแมนจะ ทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงโดยใช้ 3 แบบด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันชมครับว่า 3 แบบนั้นมีแบบไหนกันบ้างนะครับ โอเคครับ ไปเลย สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ มีอยู่ 3 อย่างหลักๆ 4 อย่างหลักๆนะครับ ก็จะมีไข่ไก่นะครับ โดยปกติเนี่ยป้าแมนจะใช้ไข่ที่ฟาร์มที่ป้าแมนเพาะไข่ออกมาเองแล้วไม่มีเชื้อนะครับ แต่วันนี้บังเอิญป้าแมนอยู่บ้านนะครับ ก็เลยไม่ได้เอาไข่ตรงนั้นมาทำเลยต้องมาเสียเงินซื้อเอาไข่เลยฟองละ3 บาท 4 บาท มาทำนะครับ 2. น้ำปลานะครับ1ช้อนโต๊ะไข่1ฟองนะครับผงชูรสนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับกรวยนะครับเอาไว้กรอกนะครับ อันนี้เราก็จะเตรียมส่วนผสมนะครับ ตีให้เข้ากันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ไปตักน้ำมาเตรียมไว้เพื่อเป็นส่วนผสมกันนะครับ อ้าวขั้นแรกนะครับเราก็เตรียมส่วนผสมกันก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็ ตอกไข่ แต่เปลือกไข่นี้ไม่ทิ้งนะครับ เปลือกไข่นี้เก็บไว้ทำประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับ เอาไปตากแดดแล้วก็เอาไปป่นนะครับ บ้านป้าแมนสอนลูกๆนะครับ ไม่ให้ทิ้งเปลือกไข่เลยนะครับ อันนี้ส่วนผสม2อย่างนี้เราก็ใส่ไปด้วยกันได้เลย ไม่เป็นไรนะครับ ปนกันไปเลย นะครับ โอ้ยขนาดคนเห็น ปรุงนะครับ ยังน่ากินเลย แต่ ผงชูรสมันน่าจะเยอะไปหน่อยนะครับ ตรงนี้ ถ้าเอาไปกินเจียวไข่นี้น่าจะ คอแห้งกันเป็นแถวเลย โอเคครับ พอเราคนตีส่วนผสมให้เข้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตักน้ำ เตรียมน้ำกันที่จะมาผสมนะครับ อ้าวนะครับ หลังจากเราตีไข่เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ไปเตรียมน้ำกันนะครับ คราวนี้ทำไมป้าแมนถึงบอกแต่ต้นว่าทำไมป้าแมนจะพิสูจน์ ให้เพื่อนๆดูว่าน้ำที่จะเตรียมเนี่ยมีอยู่3แบบเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ ขวดที่1นะครับป้าแมนจะใช้น้ำบริสุทธิ์เลยนะครับ น้ำจากก๊อกน้ำหรือน้ำจาก เขาเรียกอะไรล่ะที่เราไปซื้อตามร้านขายของชำนะครับ น้ำกรองนะครับ ตรงนี้1ขวดนะครับ ขวดที่2นะครับ จะเป็นน้ำจากบ่อปลาที่ป้าแมนเลี้ยงปลาไว้นะครับ เพราะในน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำที่มีจุลินทรีย์ตามธรรมชาติอยู่นะครับ มาผสมกับ ตัวส่วนผสมที่เราตีเอาไว้ตรงนี้นะครับ อันดับที่3นะครับ จะสำหรับคนที่มีหัวเชื้ออยู่แล้วนะครับป้าแมนก็จะใช้น้ำจากบ่อปลานะครับ ตรงนี้นะครับ มาเป็นส่วนผสม สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะครับ แล้วก็ใส่หัวเชื้อเข้าไปด้วยนะครับ ตรงนี้ว่าดูซิว่าเขาจะช่วยเร่งปฏิกิริยาอย่างไรได้ไวขึ้นไหมตรงนี้นะครับ คราวนี้มันจะมีน้ำแบบที่4แต่ป้าแม่ไม่ได้เตรียมนะครับ ก็คือจะเป็นน้ำแบบแรกเลยนะครับ ก็คือเป็นน้ำกรองธรรมชาตินะครับ แล้วก็มาส่วนตีใส่ส่วนผสม แล้วก็มาใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ตรงนี้เราไม่ได้เตรียมแล้วกันนะครับ เพราะเราจะมี3อย่างหลักๆละ แล้วเราจะมาดูกันว่า3แบบเนี่ยนะครับ อันไหนจะ ทำให้เกิดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไวที่สุดนะครับ หรือว่าแบบแรกเลยที่เป็นน้ำกรองเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่สามารถหาหัวเชื้อได้ตามร้านที่เขาขายนะครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยากลองทำเองดู มันจะทำติดไหมและใช้ระยะเวลานานแค่ไหน หรือว่าจะไม่ติดเลยนะครับ ตรงนี้โอเคครับ เดี๋ยวเรา ไปเตรียมน้ำกันเลยดีกว่า ไปกันเลยครับ ตรงนี้นะครับ ในอดีตเคยเป็นบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟของป้าแมนนะครับ แต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ปลาคาร์ฟที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยประมาณ 30-40 ตัวเนี่ยเกิดโรคระบาดนะครับ ก็เลยตายยกบ่อเลยนะครับ เลี้ยงมาตัวเท่าแขนเลยตรงนี้นะครับ คราวนี้ป้าแมนก็เลยมาเลี้ยงปลาธรรมชาติปลาช่อนปลาอะไรนะครับ ลงไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำจากตรงนี้แหละนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งในการ ทำบททดสอบของเราว่า น้ำจากการเลี้ยงปลาเนี่ย กับน้ำที่เป็นน้ำประปาเนี่ยนะครับหรือน้ำกรองเนี่ย แบบไหนนะครับสามารถเร่งปฏิกิริยา ของ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ดีกว่ากันโอเคครับเดี๋ยวเราไปกรอกน้ำกันเลยดีกว่า ตอนนี้นะครับเราก็ใส่ส่วนผสมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับขวดนี้ เพื่อนๆจำได้เนาะเป็นน้ำเปล่าน้ำประปาน้ำบริสุทธิ์นะครับใส่แค่พวก ไข่ไก่ที่เราผสมนะครับตรงนี้ไข่ไก่ผงชูรสน้ำปลานะครับเราก็จะคนอย่างเงี้ยครับแล้วไปตากแดดทิ้งไว้เลยนะครับ ขวดนี้ก็จะเป็นน้ำจากบ่อปลา นะครับ ใส่แค่ ส่วนผสมที่เราตีเข้ากันไว้นะครับ ขวดนี้เป็นขวดที่ เป็นน้ำของที่เราเลี้ยงปลานะครับที่จะมีจุลินทรีย์อยู่แล้วนะครับแล้วก็มาใส่หัวเชื้อนี้เพิ่มเข้ามาเล็กน้อยนะครับก็จะออกเป็นแนวสีชมพูตามฝาขวด เราก็จะมาดูว่า ตัวไหนจะ ไวกว่ากัน นะครับคราวนี้นะครับเราต้องเหลือพื้นที่ว่างให้เขานะครับให้มีการคายแก๊สคายก๊าซนะครับตรงนี้ออกมาด้วยนะครับแล้วเราก็มาเปิดฝาเขานะครับทุกวันนะครับเปิดคลายเพื่อเวลาเขามีขับพวกก๊าซนะครับก๊าซไข่เน่าอย่างนี้นะครับ ให้เขาพองไม่งั้นเดี๋ยวขวดเขาจะบีบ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 ไปเรื่อยนะครับตรงนี้ให้เขาได้อากาศนะครับวันรุ่งขึ้นเราก็มา ครบ24ชั่วโมงเราก็มาคายก๊าซให้เขานะครับแล้วก็วางไว้กลางแดดเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆไม่ต้อง มารอดูตอนจบว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวป้าจะแมนจะมาถ่ายทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากผ่านไป 3 วันผ่านไป 7 วันนะครับ 15 วันจนครบ 1 เดือนนะครับ แล้วเราจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ หลังจากผ่านไป 1 เดือนที่แล้ว เพื่อนๆนะครับ ลองทำตามป้าแมนดูนะครับ ถ้าใครไม่มีหัวเชื้อตัวนี้นะครับ ก็ทำ2แบบนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ใครอาจจะเลี้ยงปลาหางนกยูงเลี้ยงอะไรอยู่ ก็สามารถมีน้ำธรรมชาติได้นะครับ ตรงนี้หรือว่าตักจากห้วยหนองคลองบึงตรงไหนก็ได้แถวบ้าน ก็จะได้ขวดแบบที่2แบบนี้มันง่ายเหมือนกันครับ แต่ไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะติดเนี่ย มันจะ ติดหรือเปล่านะครับ ตรงนี้แต่ถ้าแบบนี้ค่อนข้างจะง่ายเลย เพราะเหมือนมีหัวเชื้ออยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะครับ อีกประมาณเดือนหนึ่งว่าเขาเป็นยังไง ยังไงรบกวนเพื่อนๆพี่น้องนะครับ ถ้าเผื่อดูคลิปนี้แล้วก็ ลองไปทำตามด้วยกันเลย แล้วเรามาหาคำตอบไปด้วยกัน ว่า แบบไหนจะดีที่สุด แบบนี้สำหรับคนที่อยู่ในเมืองไม่สะดวกหาน้ำคลองไม่มีเลี้ยงปลาแบบนี้จะทำติดไหมถ้าตากแดดนะครับ แล้วแบบนี้ล่ะจะติดไวขึ้นไหมถ้าเรามีน้ำเลี้ยงปลาอยู่นะครับ ตรงนี้แต่แบบนี้ไม่ต้องกังวลเลย ติดแน่ๆแต่ก็มีบางคนนะครับที่ทำแล้วไม่ติด ซึ่งเดี๋ยวเรา มาวิเคราะห์กันในคลิปหน้านะครับ ว่ามาจากสาเหตุอะไร โอเคครับ วันนี้ ทำคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับอันนี้จะเป็นการปลูกพืชซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ช่วยได้ด้วยนะครับ เวลาถ้าเราจะเอาไว้บำบัดน้ำบางอย่างนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ช่วยนะครับ เวลาน้ำในบ่อพักเสียน้ำในบ้านเราเสียในบ่อระบายน้ำเราเสียนะครับเราก็เทตัวนี้แหละลงไปนะครับ ก็ช่วยดับกลิ่นเหม็นเน่าได้นะครับ ตรงนี้โอเคครับ คลิปนี้ถ้าพี่น้องเห็นว่ามีประโยชน์และมีสาระนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าแมนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปถัดไปครับ ถ้าเพื่อนๆพี่น้องมีอะไรที่อยากให้ป้าแมนทำนะครับ ส่งคุยกันได้เลยครับป้าแมนจะได้ หาวิธีทำให้นะครับ โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ